โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็มาเล่น Dandy World ปลอมนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ย ก็ เป็นตัวละคร ทีมโปนะ เป็นตัวละครที่ หนึ่งดาวทั้งหมด เนี่ยครับผมเป็นทีมโปนะ นี่คือ ticket ที่ผมใส่ ผมก็จะเล่นคนเดียวนะทุกคน โอเค อุ้ย เจอกล่องพยาบาลแดนดี้ เจอสัมภาษณ์เลย เกม Dandy World ของปลอมดีอย่างหนึ่งนะทุกคน เรามีโอกาสเจอของดีเยอะ อย่างเช่นผมเปิดมาผมเจอกล่องพยาบาลกับ ผ้าพันแผลเลยนะ ไม่สิมันคือพาสเตอร์ อย่าบอกนะ โอ้ ไม่นะ อย่ามาทำผม โอ้ เดินลงบันไดดิ อุ้ย โอ้ เดินไปมาทำไมเนี่ย หน้า เห็นผม อยู่ไหนเนี่ย จะไปปั่นเครื่องได้ยังไงเนี่ย เดินเข้าบันไดอยู่ แล้วจะไปปั่นเครื่องยังไง ไป อย่าหันมานะ อย่าหันมา นั่นแหละ ปั่นเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน ลดเสียงอีกนิดหน่อยแล้วกัน แป๊บนะ ลดเสียงลงอีกนิดหน่อยเดี๋ยวมันจะเหมือนตอนนั้นที่เล่นสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วเสียงเกมดังกว่าเสียงคนพูด โอเค ปั่น โอเค ทางเข้าอยู่แต่โอเคไม่มี อะไรแล้ว นี่เจอ ที่ทำแผล อุ้ยเจอช็อกโกแลตบอล ตัวอะไรเห็น ขอปั่นหน่อยแล้วกัน โอเคปั่นก่อนไปเอา ไป โอ้ โอ้โหโหโห โห โหโห โหโหโห เห็นแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ผมกินหมดกล่องเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมเผลอกินหมดกล่องอันนี้มีเครื่องไม้ขอไปเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ มี มีชีวิตเตะตัวเดียว ก็น่าจะรับมือไหวอยู่นะแต่ดูมุมตรงนี้ดิ เนี่ยทุกคน มุมตรงนี้มันเสี่ยงมากเลย ไม่เป็นไร มุมตรงนี้มันเสี่ยง แล้วก็ไป อย่าหันมาทางนี้นะเรนดี้ ชื่อเรนดี้หรือเปล่าผมไม่รู้ชื่อ โอเคไปท่างั้นอย่าหันมา อย่าหันมานะ อย่าหันมาทางนี้อย่าเดินมานะ โอเคสวยไม่เดินมา ไม่นะเห็นแล้ว ไม่ โอ้เหลือหนึ่งหัวใจ ไหนดูซิแดนดี้ขายอะไรบ้าง เหมาหมด เออ โอเค เจอสองเครื่อง โอเค เจอสามเครื่องเลย ถ้าเจอสามเครื่องอยู่ใกล้กันแบบนี้ เครื่องที่สี่ก็น่าจะหาไม่ยาก โอเค เหลือเครื่องสุดท้าย สแคปนั่นเลย สแคปนี่โหดอยู่นะ ถ้าเราโดนโจร เลนดี้ นั่นไงเจอเครื่องที่สี่แล้วเก็บเก็บอู้ยอย่ามองอย่างนั้น ผมกำลังจะตายไปแล้ว ปั่นเครื่อง เออ สวย เพิ่งถึงชั้นที่สองเอง ได้รับอีโค กลับไปที่ล็อบบี้ โอเคนะทุกคน นี่นะฮะ คือ map ที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะ map นี้ถูกสร้างมาโดยแฟนคลับของ Dandy World นะฮะ map นี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยแฟนคลับของ Dandy World นะ โอเค โอเคชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วค่อยเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ จากคลิปตอนนั้นนะ ที่ผมบอกนะว่าอยากให้ผมเป็นอะไร ไม่มีคนคอมเมนต์เลย อยากให้ผมเป็นอะไรนะ เนี่ยไม่มีคนคอมเมนต์เลยนะเนี่ย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเลย